ช่วงฝนตกหนักน้ำหลากเอ่อท่วมขังดินบริเวณข้างบ้าน สองถึงสาม วันแล้วก็ลดจะมีผลทำให้โครงสร้างทรุดไหมครับ
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวบ้านนั่งอยู่บนฐานรากที่ยังลึกลงไปในดิน สภาพทางธรณีที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็นตัวกำหนดชนิดของฐานราก การขุดฐานรากถ้าเป็นฐานรากแบบแผ่การขุดฐานรากลงไปยังชั้นดินแข็งที่มีความลึกลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนึ่งเมตรเป็นต้นไปมีถึงมีความสำคัญ ช่างบางคนเนี่ยขุดอยู่แค่ ห้าสิบหกสิบ เซนยังไม่ทันลึกลงไปยังชั้นดินแข็งเลย การขุดฐานรากลึกลงไปยังชั้นดินแข็งนั้นทำให้ตัวบ้านเรานั่งอยู่บนชั้นดินแข็งได้เต็มที่น้ำที่ท่วมอยู่ด้านบนนั้นไม่ได้มีผล แต่ถ้าเกิดว่าเราขุดฐานรากตื้นๆฐานรากเราเนี่ยตัวบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้นั่งอยู่บนชั้นดินแข็ง การที่มีน้ำท่วมแล้วน้ำไหลผ่านเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการเซาะฐานรากของเราได้นะครับเมื่อมันเกิดการเซาะนะครับดินที่อยู่บริเวณใต้ฐานรากของเราเนี่ยมันจะไหลออกไป หรือการที่มีน้ำท่วมเนี่ยมันอาจจะทำให้ดินบริเวณใต้ฐานรากของเราเนี่ยเกิดการอ่อนตัว ค่าการรับน้ำหนักของดินที่มันโดนน้ำอ่อนตัวกับดินที่มันแห้งไม่เท่ากัน ดินที่มันโดนน้ำอ่อนตัวนั้นมันจะมีการไหลตัวได้ ก็เกิดการทรุดตัวได้ถ้าเกิดการกัดเซาะหรือฐานรากมันตื้นแล้วน้ำมันไหลเข้าไปได้ ดังนั้นเนี่ยมันต้องดูหลายปัจจัยนะถ้าฐานรากเราหยั่งลึกลงไปยังชั้นดินแข็งขุดลึกลงไปมากพอน้ำท่วมแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร